สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมกระทิงนะของค่าย FC ไปดูตารางการจ่ายกันก่อน มีลักษณะประมาณนี้นะเพื่อนสาม scatter เข้าหมุนฟรีนะ อ่าไปวันนี้เรามีทุนมาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะ เราจะเริ่มต้นที่ bet หกร้อยนะเพื่อนนะ วิได้เจ็ดพันเลยวะ ดอกเมื่อกี้ เวอร์วัง เจ็ดพันเลยเหรอ ดอกเดียวเมื่อกี้ พอดีว่าเมื่อกี้นะคะ เราไปเล่นเกมของค่ายนี้แหละ เกมสุดนะ มันให้เรามาตั้งเจ็ดหมื่นนะเพื่อน ประมาณนี้เลยนะ นี่ต้องหา scatter ให้ได้นะ มันจะแจก มันถึงจะจ่ายให้ฟรีนะ เอ้ย จ่ายให้แพง ประมาณนั้น สี่พันบาทดอกเมื่อกี้ เอ้า แห้งอะน้อง เฮ้ย ใกล้ละ มา เร็วๆ สามตัวนะเข้าหมุน ยัง ยังนะ ยังไม่ได้ <laughs> เอ้า พันสี่ไป แปดร้อยไปไป แปดร้อยไป โอ้โห ทำไมเข้ายากจัง ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราเล่นเบ็ดสูงก่อนไปปะ ขอรีแป๊บนึงนะเพื่อนนะ อาจจะเล่นเบ็ดสูงไปนิดนึงนะ ไม่ไม่นิดนะ เบ็ดสูงเลยล่ะ โอ้โห ก็เรือจัด ฮัลโหล สามพัน scatter ไปอยู่ในหมด อืม พันหกว่ะ สองพัน จะเข้าให้ปะเนี่ย ขอลดหน่อยแล้วกันนะ หกร้อยมันอาจจะสูงเกินนะเพื่อนนะ สูงริ้วอยู่เมื่อกี้ บัฟฟาโลสี่พันแปด วิพิสุทธิ์อุตส่าห์แจกนะ พี่กระทิงมากินซะงั้น อ่ะเดี๋ยวเราจะหา scatter ให้นะ ว่าข้างในเป็นประมาณไหนนั้นเพื่อนนะ สำหรับเกมนี้นะ ขอรีอีกสักที หกร้อยไปเลย เข้าก็เข้าไม่เข้าก็หมด แต่ว่ามันจะสองอันมาบ่อยอยู่นะ อุ้ย หนึ่งหมื่นสองพันค่ะ ดอกนี้ A อย่างเดียว คิดดูเป็นตัวอักษรเนี่ย ลองดูเป็นตัวแพงดิ ฮ่า <laughs> แต่อยากได้ free spin นะตอนนี้ ไอเหรียญทองมาสามเหรียญนะ ได้เลย มาเถอะ scatter หายไปไหนหมด อ๋อ <laughs> จะได้ดูไหมเนี่ยวันนี้ เน็ตแล้วช้าด้วยไงความหมาย พันแปด ฮัลโหลช้ามากเลยจ้า อืม จาก จากเจ็ดหมื่น คืนมาเร็วๆ คุณ scatter หายไปไหนวะ กระเรือจัด สงสัยเราจะต้องพอกันแค่นี้เพื่อน ก็ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หาไม่ได้วะ ไม่มีเลยวะวันนี้ ไม่มีเลยเพื่อน โอเคค่ะ พอดีกว่านะ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ